สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องไปจ้ามาจ้ามื้อนี้มากินขนุนจ้ามาเบิ่งจ้าขนุนอาต้อยกะ ได้มาจากรถพุ่มพวงเลยจ้ามาเด้อจ้า Hello my friend มาเด้อมา eat ขนุนภาษาอังกฤษเขาว่าหยังไปแปลภาษาเอาเด้อเดี๋ยวอาต้อยใส่เบิ่งจ้า เดี๋ยวเด้อ friend เด้อลูกมาลักษณะนี้ นี่ โอ้ยแกก็สิได้กินพี่น้อง กินในหายอยาก เอาต่อยไปล้างน้ำมานิดนึง มันก็แกะบะยากเนาะพี่น้องเนาะแต่ระวังยางมันกันเม็ดมันเอาเก็บไปเนาะ เอาไปต้มกินจ้ะ หวานเนื้อเขากรอบอร่อยมาก ครั้งที่สองจากตอนมาอยู่เยอรมันด้วยเนี่ย ได้กินขนุนสุกแนวเนี่ยเนาะเบิ่งจ้ะ ใช่บางคนอาจจะบ่ฮู้มันมีเม็ดข้างใน ปุ๊บ อุ้ยเม็ดอันนี้ออกหากแล้วเบิ่ง เดี๋ยวจะเอาไปปลูก <laughs> เบิ่งนี่มันออกหากพี่น้อง เห็นบ่ เอาไปปลูกแล้วไปใส่อันนี้สวนหน่อยเนาะ บ่ได้กินข้าวเลยเอาตายมือเนี่ย กินอันนี้เอา เดี๋ยวเอาตอนสมมติคุยนะเรื่องไปส่งของไปซื้อนี่เนาะ ส่งยากส่งไส้หรือเสมอเนี่ย ต้องเช็คเบิร์ดว่าในกล่องเอาตอนต้องเอากล่องกลับมาด้วยเนี่ย เดี๋ยววันเสาร์จะให้ลูกไอ้ลุงไปส่ง ไปส่งแต่วันอังคารลอกกระดาษอยู่แล้วลุงเราไปเอา กระดาษกรอกนะมันของปีไหนแล้วมาให้ เราเก็บไปนานแล้วเนาะเอาต่อยกันนึกว่าไปเอามาใหม่ให้ ไปซะนี่เขาบอกกรอกใหม่แล้วก็ ให้ระบุ ว่าในนั้นมีอีหยังแน่ แล้วก็ราคาเท่าใด แล้วก็กี่กรัมด้วยด้วยจ้ะจักขีดนะ นั่งปวดเหตุเลย เดี๋ยวไปเบิ่งในบินมันได้เนาะในบินมันว่า ถ้าซื้อของอันนี้มันจะขีดนะแต่ว่าของแม่เจียมันเขียนบอกอยู่300กรัมในบินน่ะ แซ่บ เรื่องของก็ยุ่งยาก ถ้าเป็นภาษาไทยเอาต่อยกรอกได้อยู่เสียเอาต่อยว่ามันยุ่งนะ มันเป็นภาษาเยอรมัน <laughs> แล้วลูกใต้กรอกให้ละให้ก็ลุงไปส่ง ความลั่นแฟนเอาต่อยบอกเลยไปส่งให้วันเสาร์ปกติเราเฮ็ดให้เนาะบ่ยอมอยากเฮ็ดเองเอาต่อยอยากเฮ็ดหยังเองเนี่ยเนาะ พี่น้องว่าต่อยสิกินเบิดบ่นี่บ่เบิดดอก ท้องว่างน้ำ ทางนานี่ครึ่งลูกเด้อจ้ะนี่ครึ่งลูกจะเอาต่อยปาดมาเลี้ยงเนี่ย แล้วเหลือนี่แล้วก็เอาต่อยเอาแอบบ้างข้างล่างอีกอันนึงเบิ้งเด้อแต่เบิ้ง มีอีกอันนึงกล่องบ่เห็น <laughs> เดี๋ยวใส่ตู้เย็นแบบ แกกินใหม่ๆไม่ยังติดแสบเอาต่อยบ้าง เมื่อมาคุยเรื่องโควิดด้วยจ้ะเด้อ ผู้ใดที่ไปรับวัคซีนถ้าเป็นของแอสตรา ยี่ห้ออื่นเอาตามหูนะ จึงต้องงดกาแฟด้วยจ้ะที่มี หยังโคคาอินบอกโคเฟอีนเนาะ ต้องงดก่อนไปฉีดมือ2 มือแล้วก็หลังฉีดหลังรับวัคซีนมาแล้ว4 มื้อ เราให้งดกินของที่เป็นมันหลายๆนะจ๊ะ เห็ดนี่เอาต่อยแนะนำให้กินเลยเห็ด นี่ดีมากเลยต้านได้ต้านเชื้อได้เนาะ อะโวคาโดก็ให้กินทุกมื้อได้แต่มื้อละลูก ส้ม ขิงนี่ให้กิน เพราะขิงนี่มันสิทำให้เลือดเฮาบ่แข็งตัวเนาะจ้ะเนาะ อะโวคาโดนั่นช่วย ระงับแล้วก็ช่วยอิหยังล่ะไขมันในเส้นเลือดในหัวใจเฮาน่ะ เม็ดเจียก็ได้จ้ะ กินมื้อละตอนเช้าก็ได้เม็ดเจียน่ะ หรือเม็ดแมงลักก็ได้เนาะบ้านเฮา อย่าไปโทษว่าวัคซีนบ่ดีที่เสียชีวิตเพราะหยังลางคนนั่นอาจจะไปดื่มเหล้าช่วงที่เขารับวัคซีนแรกๆงดแอลกอฮอล์ทุกอย่างเลยจ้ะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ย ข่อยบ่ได้อิหยังดอกข่อยดื่มกาแฟธรรมดาเพราะหมอบอกไผเคยดื่มก็ดื่มหมอจะมาฮู้ดีทำโตเฮาได้จังไดอาต่อยเทศก็อาต่อยแล้วก็ลุงแล้ว คุณลุงวันที่2หลังจากไปรับวัคซีนมาอาต่อยก็อยากกินเนาะแล้วก็ชงกาแฟธรรมดาดื่ม แล้วก็มีอาการแย่เด้ จนวันถัดมามากินแม่พ่อขอดื่มกาแฟแม่ด้วยถึงบ่มีเอง คาเฟอีนบอกเอิญคาเฟอีนมั้ง กินผักเยอะๆกินผลไม้เยอะๆมันซอยได้จ้ะพี่น้อง ทุเรียนอาต่อยยังบ่กล้ากินเลยอาต่อยไปรับวัคซีนมาเนาะ ซื้อมาเดี๋ยวอาต่อยจะต้องกินล่ะ ได้ทุเรียน2 กล่อง โทษพี่น้องกันนะ ดู กล่องข้างในคุณที่ข้าลูกดิบ <laughs> ย่านสายไหมมันหลุดนะเนาะ แล้วทุเรียนต้องนั่งกินพร้อมลูกนี่คือกัน อีกลูกนึงอยู่ เอาเก็บไว้ของใต้ดินจ้ะขนุนมันยังเขียวอยู่ยังบ่สุก เอาที่นาติปาด แต่เดี๋ยวนี้เอาต่อกับส่งแกะแล้วก็แบ่งไปให้คุณป้านะ เม็ดมันเอาต้มกินนะพี่น้องเนาะ จังถือเลยกูด แซ่บแซ่บ กินไปคุยไปพี่น้อง นี่ว่าน้องไส้อาต่อยสิไปนำเพิ่นอยู่นี่จะทาฉีดอีหยังนะ จอนสั้น แล้วมันเข็มเดียว มันยานเข็มอ่ะนะ <laughs> วัคซีนยังกระตังขอให้เราได้ฉีดเร็วปลอดภัยที่สุดแล้วจ้ะ อย่าโทษวัคซีนด้วยจ้ะเด้อ บางคนไปหาวัคซีนมาแล้วก็จมว่าเป็นนั่นเป็นนี่ คือบ่โทษเจ้าของเจ้าของไปกินหยังมา เรานะอย่าไปกินแอลกอฮอล์น่ะ เมื่อช่วงหลังอร่อยแต่อาต่อยยังบ่ค่อยกินหมูสามชั้นเลย อาต่อยจะกินเป็นพวกป่นปลาสังเกตว่าช่วงหลังที่อาต่อยกินนะ แล้วก็มามีต้มกระดูกหมูแหละนึกอยาก ครับ กินหนึ่งอันกัน เดี๋ยวต่อยลงพักเดี๋ยว รอให้อาต่อยกินข้าวกินอย่างอิ่มอาต่อยกินอีกคืนนึง8 กิโลลูกละ8 กิโล สะใจเลย เมื่อในรถปุ่มพ่วงเขามีของมาขายเยอะด้วย ถ้าสั่งเขาให้อยากได้อย่างพิเศษเนี่ย ฟังเขาไว้แต่สั่งผิด พ่อค้าแม่ค้าใจดีจ้ะ แถมเห็นน้ำแถม ยังคากิบ่ ตอนแรกนึกว่าเป็นกระดูกธรรมดาตอนเอาผมบอกก็เป็นคากิอุ้ยเอากันสั่นแล้วมันก็แถมพริกให้น้ำ พริกก็ครึ่งโลกว่าแล้วมันแถม สมัยก่อนพูนตั้งนานล่ะตอนสมัยเงินมากเนาะ ก็มีจะมีรถพุ่มพวงยังคือละ คนเวียดนามเขาเฮ็ดมาส่งเขาจะมีของกระป๋องในรถเบิดเลยครับเขาใส่ชั้นว่างเนาะ ผักสดยังมีเบิดเขามาจอดหน้าบ้านนี่ไปเลือกซื้อได้เลยจ้ะ แต่ตอนนี้เขาบ่ขายแล้ว สงสัยเขารวยแล้วเนาะ <laughs> แต่ช่วงนี้ผู้ใดมีรถพุ่มพวงแนวนี้ดีจ้ะ ส่งของตามบ้านเพราะหยังโอเคเขาก็เสี่ยงเนาะแต่ว่าเขาก็ใส่แมสกันทุกคนนะจ้ะ แต่ว่าซื้อของมาเมื่อวาน เอาต่อยก็สิได้นั่งพักเด้อตั้งแต่เขามาส่ง11 โมงเนาะ จนถึงเกือบ4 โมงแรกนะ เอาต่อยล่างอันนี้เอาต่อยกับล่างนี่แช่ น้ำอย่างผงฟูแล้วก็ไม่แช่น้ำปูนใสอีกเอาผสมกับน้ำเนาะพักทุกอย่างเอาต่อยล่างรถ ถึงเลยพ่อละพี่น้องจ๋าเพราะว่า เดี๋ยวเอาต่อยไปกินข้าวน้ำเนาะก็จังได้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้ะกินร้อนช้อนกลางช้อนเราด้วยรักและห่วงใยด้วยจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจ้ะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่ได้เฮ็ดจ้ะมื้อนี้เอาต่อยของลาไปแค่นี้ก่อนละจ้ะสวัสดีจ้า